เจ้าของร้านอาหารเชียงใหม่โวยแอปดัง ประกาศแจกทอง สุดท้ายได้ร่มสนามแทน คุณแมวนามสมมุติเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ เผยเมื่อวันพุธที่ 15 ธันวาคม ว่าร้านของตนมีชื่อเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำจากแอปพลิเคชัน รับส่งพัสดุและอาหารชื่อดัง แต่กลับส่งร่มสนามมาแทน ทั้งที่ตนเสียภาษีแล้วและทำตามกติกาต่างๆแล้ว เจ้าของร้านอาหารแห่งนี้เล่าว่าแอปพลิเคชันดังกล่าว เปิดให้ผู้ค้าเข้าร่วมขายสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน โดยมีโปรโมชั่นว่า ถ้าหากเข้าร่วมระหว่างวันที่ 6-8 พฤศจิกายน จะมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัล โดยมีทองคำครึ่งสลึง เป็นรางวัลใหญ่สุด ตนจึงนำร้านเข้าร่วมโครงการ โดยเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ก็มีการประกาศชื่อร้านค้าที่ได้รับรางวัลผ่านแอปพลิเคชันดังในเครือธุรกิจเดียวกัน ซึ่งก็มีชื่อร้านอาหารของตนได้รับทองคำเป็นรางวัล โดยมีเงื่อนไขว่าจะเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม 5% ของรางวัล ซึ่งก็คือประมาณ 200 บาท แต่เหตุที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อช่วงที่ผ่านมา วันพุธที่ 15 ธันวาคม มีพัสดุที่ส่งจากแอปพลิเคชันนี้มาถึงตน แต่เมื่อเปิดออกกลับไม่ใช่ทองคำอย่างที่ตนคาดหวัง แต่เป็นร่มสนาม ซึ่งเป็นรางวัลรองลงมา ต่อมาตนจึงได้โทรศัพท์ไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏบนกล่องพัสดุ แต่ปลายทางตอบว่าเป็นเพียงบริการดูแลพัสดุเท่านั้น และแนะนำให้ติดต่อผ่านศูนย์ช่วยเหลือ และฝ่ายบริการลูกค้า แบบสนทนาสดของแอปพลิเคชันดังกล่าว ซึ่งไลฟ์แชทนี้บอกให้ตนถ่ายรูปหน้าจอหลักฐาน ว่าได้ของรางวัล และขอให้ถ่ายรูปของรางวัลที่ได้รับ และต้องติดต่อกลับไปเองภายใน 2-3 วัน จุดนี้ทำให้ตนฉุกคิดว่าที่ผ่านมาถูกมิจฉาชีพหลอกลวงหรือไม่ จึงกลับไปดูรายชื่อของร้านอื่นที่ได้รับทองคำเป็นรางวัล และทัก inbox ใน Facebook ไปสอบถาม พบว่าร้านอาหารร้านหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี ได้รับถุงพลาสติกจำนวนหลายร้อยใบสำหรับใส่อาหารเป็นรางวัล ซึ่งเป็นรางวัลระดับต่ำสุด ซึ่งได้มาก่อนหลายสัปดาห์แล้ว คุณแมวเผยว่าตนรู้สึกโกรธมาก ตลอดการติดต่อกับผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน ตนไม่ได้รับคำแสดงความเสียใจ หรือรู้สึกว่าจะดำเนินการแก้ไขแต่อย่างใด ตนควรได้รับความถูกต้อง และบริษัทผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน ก็ควรตรวจสอบและชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษร นอกจากนี้คุณแมวบอกว่าตนจะไม่ได้ทองคำตามที่ตนได้รับแจ้งก็ได้ เพราะประเด็นไม่ได้อยู่ที่ของรางวัลหรือเงิน แต่ตนก็ต้องได้รับความถูกต้องเช่นกัน เพราะไม่ใช่ความผิดของตน และถ้าเกิดแบบเดียวกันกับร้านอื่น ความเสียหายก็ตกอยู่กับเฉพาะผู้ประกอบการอย่างนั้นหรือ และตนไม่อยากให้คนไทยถูกมองว่าเป็นคนสยบยอมต่อความไม่ถูกต้องอีกต่อไป ไม่ว่าจะเล็กน้อยก็ไม่ถูกต้อง ส่วนการประกาศชื่อรางวัลว่าจะได้ แต่กลับไม่ได้นั้น ตนรู้สึกผิดหวัง และเหมือนโดนหลอก และยิ่งทราบเรื่องจากร้านอื่นอีกร้านหนึ่ง ก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกดังกล่าว ขอขอบคุณเว็บไซต์สนุก.com